บทเรียนออนไลน์ หน่วย คมนาคม ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง
เรือลอยไป รถยนต์แล่นมา เครื่องบินเหินเวหารถไฟวิ่งตามราง หากเราต้องเดินทาง หรือว่าจะท่องเที่ยว เดินทางเดียวเดียวท่องเที่ยวสะดวกสบาย ยานพาหนะเลือกใช้ให้เหมาะสม เดินทางตามนิยมรถเรือเครื่องบิน รถเอ๋ยรถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน เดินทางทั่วถิ่นต้องใช้พาหนะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ จากบทเพลงที่เด็กๆฟังไปเมื่อกี้ เด็กๆ ลองทายซิว่าวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไร
หากเราต้องเดินทาง
จากบทเพลงเมื่อกี้นะคะ วันนี้ครูมาสอนเด็กๆเรื่อง การคมนาคมนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการคมนาคม เดี๋ยวเราไปรู้จักความหมายของการคมนาคมกันก่อนนะคะ การคมนาคมหมายถึง การที่เด็กๆเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง หรือการขนส่งสิ่งของต่างๆจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะนั่นเองค่ะเด็กๆ การเดินทางหรือการคมนาคมมีทั้งหมด สาม ประเภทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประเภทที่หนึ่งกันเลยนะคะ ประเภทที่หนึ่ง เป็นการเดินทางทางบกค่ะเด็กๆ การเดินทางทางบก อาจจะเดินทางโดยรถจักรยานยนต์ รถยนต์ รถไฟ รถไฟฟ้า หรือรถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเองค่ะเด็กๆ การเดินทางประเภทที่สองก็คือการเดินทางทางน้ำ การเดินทางทางน้ำก็คือการใช้เรือประเภทต่างๆในการเดินทางนั่นเองค่ะ การเดินทางประเภทที่สามก็คือการเดินทางทางอากาศค่ะเด็กๆ การเดินทางทางอากาศไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน บอลลูน เฮลิคอปเตอร์ หรือว่าอวกาศ แต่ส่วนใหญ่ผู้คนจะนิยมใช้เครื่องบินในการเดินทางนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การคมนาคมมีทั้งหมดกี่ประเภทคะ
มีทั้งหมด สาม ประเภทครับ ได้แก่ การเดินทางทางน้ำ การเดินทางทางบก และการเดินทางทางอากาศครับ
จะพาเด็กๆไปเรียนรู้การปฏิบัติตนเมื่อเดินทางด้วยรถและรถไฟกันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ การปฏิบัติตนเมื่อเดินทางด้วยรถและรถไฟ การเดินทางด้วยรถจักรยาน หนึ่ง เราควรสวมหมวกนิรภัยสำหรับรถจักรยานเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะ สอง เวลาที่เราขี่รถจักรยานให้เราขี่รถจักรยานในช่องทางเฉพาะของรถจักรยานนะคะเด็กๆ หรือขี่รถจักรยานชิดริมถนนด้านในนะคะ เพื่อป้องกันการโดนเฉี่ยวชนจากรถคันอื่นนะคะ สาม ขี่รถจักรยานด้วยความระมัดระวัง ไม่ผาดโผน หรือเร็วเกินไปนะคะ เพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุ รถล้ม และได้รับบาดเจ็บได้นะคะ และ สี่ ถ้าเด็กๆมีสิ่งของนะคะ ให้นำสิ่งของต่างๆ ใส่ในตะกร้าให้เรียบร้อย หรือใช้สายยางรัดให้เรียบร้อยนะคะ เพราะของต่างๆเหล่านั้นอาจเข้าไปในซี่ล้อของรถจักรยาน ทำให้รถจักรยานล้ม และทำให้เราได้รับบาดเจ็บนะคะ การเดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์ หนึ่ง เราต้องสวมหมวกนิรภัย หรือหมวกกันน็อกทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุต่างๆค่ะ สอง ขณะที่เด็กๆซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ เด็กๆต้องจับเอวผู้ปกครอง หรือผู้ขับขี่ให้มั่นคงนะคะ ไม่เหม่อลอย เพราะอาจจะทำให้เด็กๆพลัดตกจากรถได้นะคะ สาม เวลาที่เราซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะคะ เราควรวางเท้าบนที่พักเท้า หรือกางขาออกนะคะเด็กๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เท้าของเราเข้าไปในล้อรถค่ะ และ สี่ เราไม่ควรหิ้วสิ่งของหรือกระเป๋าไว้ในมือนะคะ ควรนำไปใส่ในตะกร้ารถให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งของต่างๆ เข้าไปในล้อรถนะคะเด็กๆ การเดินทางด้วยรถยนต์ หนึ่ง เราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะคะเด็กๆ แต่สำหรับเด็กๆแล้วควรใช้คาร์ซีทนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุต่างๆค่ะ สอง ขณะที่รถกำลังแล่นอยู่บนถนน เราไม่ควรเปิดกระจกรถ หรือเปิดประตูรถเล่นนะคะเด็กๆ เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุพลัดตกจากรถได้นะคะ และไม่ควรยื่นมือ ศีรษะ หรือส่วนต่างๆของร่างกายออกนอกรถนะคะ เพราะอาจจะโดนเฉี่ยวชนจากรถคันอื่นได้ และ สาม ก่อนออกรถ ผู้ปกครองควรล็อกรถก่อนทุกครั้ง และไม่ควรปล่อยให้เด็กอยู่ในรถโดยลำพังนะคะ การเดินทางด้วยรถประจำทาง หนึ่ง การขึ้นหรือลงรถต้องรอให้รถจอดสนิทก่อนนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ หกล้ม หรือตกบันได และอาจจะทำให้โดนรถเหยียบได้นะคะ สอง เมื่อขึ้นไปบนรถแล้วนะคะ เราควรหาที่นั่ง นั่งให้เรียบร้อย ไม่เดินหรือเล่นบนรถนะคะ และไม่ควรห้อยโหนบริเวณหน้าประตูรถ เพราะอาจจะทำให้พลัดตกลงมาจากรถได้นะคะ และ สาม ไม่ควรยื่นมือหรือส่วนต่างๆของร่างกายออกนอกรถนะคะ การเดินทางด้วยรถไฟ หนึ่ง ขณะที่เรายืนรอรถไฟ ให้เรายืนรอด้วยความเรียบร้อยนะคะเด็กๆ โดยให้ยืนรอหลังเส้นเหลืองนะคะ ไม่ควรชะโงกหน้าหันมองรถไฟหรือรางรถไฟนะคะ เพราะอาจจะทำให้เราพลัดตกได้ค่ะ สอง ขึ้นลงรถไฟด้วยความระมัดระวัง รอให้รถไฟหยุดก่อนนะคะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุต่างๆค่ะ ขณะนั่งอยู่บนรถไฟ ควรนั่งด้วยความเรียบร้อย ไม่ควรวิ่งเล่น หรือส่งเสียงดังนะคะ และไม่ควรยื่นแขนหรือส่วนต่างๆ ออกนอกหน้าต่างของรถไฟนะคะเด็กๆ